การที่คนเราอะค่ะมีแฟนหรือว่าคู่รักอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้อื่น อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดหรือว่าไม่ผิดคะแล้วมันจะมีแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิด หรือว่าถ้าหากมันเกิดไปแล้วจะสามารถแก้ไขในความสัมพันธ์ที่มันผิดพลาดนี้ได้ยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวก่อนผมถามความเห็นส่วนตัวนะซึ่งไม่ได้หมายความว่าถูกหรือผิดนะสมมุติน้องมีสามีอย่าเอาแฟนเลยมันมันเนี่ยนะมีสามี บังเอิญสามีเป็นผู้ใหญ่ผู้โต แล้ววันนั้นเกิดมีคนพาไปเลี้ยง แล้วเมาไปหน่อย แล้วมีคนส่งคนมาบริการเพื่อให้นอนหลับสบายขึ้น น้องว่าสามีน้อง บอกน้องกับไม่บอกน้องอันไหนโทษมากกว่ากัน
ถ้าเป็นความตั้งใจที่
สมมุติว่าเขาบอกน้องเอาบอกน้องก่อนนะสามีเดินมาบอกว่าเมื่อคืนพลาดไปแต่ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและก็เดี๋ยวจะไปตรวจโรคตรวจอะไรให้เรียบร้อยจะให้อภัยไหม
ให้ค่ะ
เราตกลงหนูให้โอเคชีวิตหนูจะดีขึ้นในอนาคต โอเคตกลงอันนี้ถือว่าผิดพลาดใช่ไหม ถูกต้องไหมแต่ถ้าเขาเป็นแบบนั้นบ่อยๆค่อยคุยกันใหม่ใช่ไหมจ๊ะ โอเคนะแต่ถ้าสมมติเขาไม่บอกอ่ะ
เราอาจจะไม่รู้หรือเราอาจจะไปรู้เองก็ได้ถ้ามันไปรู้เองจริงๆหรือรู้จากคนอื่นมาก็ณจุดนั้นก็อาจจะเสร็จบางอย่างตรงนั้นเลย
เออเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเขาไม่บอกเลยก็จะมีผลสองอย่างหนึ่งรู้อย่างไม่รู้อะไรเลยแต่ความลับไม่มีในโลกต้องมีคนข้ามมาบอกแน่นอน ถูกต้องไหมครับนั่นเป็นสิ่งที่บอกว่าไม่ว่าเราจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงถ้าเกิดอะไรข้อผิดพลาดขึ้นมันควรจะบอกกันก่อนเลย นึกออกไหมดีกว่าให้คนอื่นมาบอกใช่ไหมครับ ตกลงเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ ถ้าเกิดเราคราวนี้เราแค่แฟน เกิดไปทราบว่าแฟนบอกว่ารักเราเนี่ยแต่ดันไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งสมมุตินะ เราก็ถือว่าผู้หญิงคนนั้นมันกิ๊กก๊อกอ่ะยอมแฟนฉันง่ายๆเดี๋ยวแฟนฉันก็ทิ้งเองเอางั้นไหม
คือถ้าต่อให้ผู้หญิงมาอ่อยก่อน
เออ
แต่ว่าผู้ชายไม่ตอบรับไปอ่ะมันก็ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เป็นความผิดทั้งคู่อยู่ดี
โอเคหยุดก่อนเลยหยุดก่อนชอบมากอันนี้ เพราะคำนี้เป็นคำถามมากว่าถ้าผู้ชายมีโอกาสจะทำไหม ฟังดีๆนะ เขามีงานวิจัยเขาทำที่ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งอาจจะไม่เหมือนประเทศไทย เพราะต้องการพิสูจน์คำนี้ เขาก็ให้ดารานางแบบ ยี่สิบคน แต่งตัวเรียบร้อยสวยงาม ไม่ได้แต่งตัวแบบกิ๊กก๊อกแล้วเดินเข้าไปในคลับผู้ชาย โดยได้รับการอนุญาตพิเศษ เข้าไปแต่ละคนก็หมายตาผู้ชายคนละคน เพื่อไปคุยด้วย อาถามน้อง ถ้าผู้หญิงที่สวยงามอะไรต่างๆเดินมาแอปโพรชผู้ชายยี่สิบคนเธอว่ามีคนไหนปฏิเสธไหม
คิดว่าไม่มีค่ะ
ไม่มีโอเคจบ มันไม่มีอ่ะต่อมาก็นั่งคุยกันดื่มสุรากินเหล้ากันต่อผู้หญิงชวนว่าดิ้งกันหน่อยไหมไหนยี่สิบคนมีคนปฏิเสธกี่คน
อาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ
อาจจะไม่มีก็ได้เริ่มเลยใช่ไหมเสร็จแล้วโอเคคลับเขาต้องปิดตามเวลาเขา ผู้หญิงแต่ละคน ก็ชวนว่าตัวเองเนี่ยมาพำนักใกล้ๆตรงนี้มีโรงแรมอยู่ที่โรงแรมมีแชมเปญกินต่อเราไปดิ้งต่อที่โรงแรมไหม มีกี่คนจะไม่ไป
ก็คงไม่มีใครไม่อยากไป
แทบไม่มีเออ ไปถึงในห้องแล้วเขาอัดเสียงบันทึกมาเลยนะทำงานวิจัยอ่ะให้ผู้หญิงอ่อยแล้วค่ะที่มาถึงห้องถามว่า ถ้าเราจะมีอะไรกันบ้าง แล้วแบบ one night stand one night stand พรุ่งนี้ก็เลิกลากันไปฉันก็ไม่ตามเธอเธอก็ไม่ตามฉันถุงยางอนามัยก็มี มีผู้ชายกี่คนปฏิเสธ ฟังดีๆนะ
ก็อาจจะไม่มี
อาจจะไม่มีตกลงน้องเข้าใจที่ผมตอบไหม เข้าใจนะก็คือเรื่องนี้ถ้าผู้ชายถามว่าผู้หญิงไม่มีแฟนผู้ชายคนมันเรื่องใหญ่ขี้เกียจพูดมันนั่นผู้ชายจะตามฆ่ากันตายแต่ผู้หญิงเนี่ยไอ้เรื่องผู้ชายเนี่ย มันเกิดปัญหานี้ได้เยอะไหม
เยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นเฝ้าไว้ให้ดีๆอย่าให้หลุดสายตาไปนะคะหรือไม่ก็ทำใจว่าให้โอกาสเธอครั้งเดียวโอเคนะ
โอเคค่ะ
ค่ะโอเค
어, 내일 따윈 없었나. 집 가서 매 맞지. 막 맞지.